ยินดีด้วยนะครับ กับครอบครัวของพี่เบิ้มนะครับ พี่จินดาแล้วก็เด็กๆนะครับผมน้องอันดาด้วยนะครับ มาออกรถ Fortuner ที่กู๊ดคาร์รถซิ่งครับผม จัดไฟแนนซ์ผ่านเรียบร้อย คนเดียวยินดีด้วยครับพี่ ขอให้มีความสุขกับการใช้รถคันนี้นะครับผมเฮงเฮงรวยรวยนะครับ มากับฝนจริงๆครับผมโอ้โหโชคดีมีชัยโชคดีมีชัย ขอให้ทำกิจการงานใดก็ขอให้มั่งคั่งร่ำรวยรวยรวยยิ่งขึ้นไปนะครับผมสำหรับพี่เบิ้มและก็พี่จินดาและครอบครัวด้วยนะครับขอให้มีความสุขสนุก เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับอ่าโชคดีโชคดีโชคดีเฮงเฮงรวยรวยเลยนี่มัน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 รวยรวย ขับขี่ปลอดภัยนะครับมั่งคั่งร่ำรวยขอให้รถคันนี้พาไปหาเงินให้ได้เยอะๆเด้อเฮงเฮงรวยรวยครับผม โชคดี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  สาธุสาธุสาธุมั่งคั่งร่ำรวยมั่งคั่งร่ำรวย โชคดีมีชัย สวัสดีครับพี่สวัสดีครับผมขอบคุณครับ โชคดีโชคดีเฮงเฮงรวยรวยนะครับ ยินดีด้วยยินดีด้วยครับ พี่เบิ้มแล้วก็พี่จินดานะครับ มาซื้อรถที่กู๊ดคาร์รถซิ่งไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม ได้รถสวยๆไปใช้งานนะครับ ไปหาเงินหาทองโอ้โหโชคดีโชคดีโชคดี ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะครับผมยังไงนะคุ้มครอง สุดยอดสุดยอดให้พาไปหาเงินหาทองเด้อโชคดีโชคดี
ต้องขึ้นตั้งแต่ข้างในนะเพราะข้างนอกฝนเทต้องเข้ารถตั้งแต่ตอนนี้เลย
โชคดี ยินดียินดียินดี
เพราะว่าข้างนอก
ขึ้นได้ไหมครับฝั่งนี้ก็ได้ครับสวัสดีครับผมโชคดีครับขอบคุณมากๆครับผมเฮงๆรวยๆครับขอบคุณครับมาขึ้นฝั่งนี้ก็ได้ครับผม อ่า
โอ้หลานสาวอยู่ข้างหลัง
อ่านี่อ่ะ <laughs> คนสวยอยู่ข้างหลังแล้วนะครับน้องอันดา
ท้าย
<laughs> เฮงๆรวยๆโชคดีนะครับพี่เบิ้มพี่จินดายินดีด้วยนะครับมีน้ำพักน้ำแรงของพี่เขานะครับ ทำมาหากินช่วยกันเฮงๆรวยๆมีความสุขแล้วก็มีความสนุกนะครับทุกการเดินทางนะครับ โชคดีโชคดียินดีด้วยยินดีด้วยผม พี่จินดาจัดไฟแนนซ์คนเดียวเลยนะครับผมไม่ต้องมีคนค้ำครับ ผ่านเลยนะครับเครดิตของพี่เขาโอเคเลยครับ ยินดีด้วยยินดีด้วยนะครับผมต้องการซื้อขายแลกเทิร์นหารถสวยๆเนียนๆมาที่กู๊ดคาร์รถซิ่ง สมหวังทุกท่านทุกคนเลยนะครับไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับ ยินดีด้วยยินดีด้วย ให้รถคันนี้พาไปหาเงินหาทองนะครับโชคดีโชคดี เฮงๆรวยๆเฮงๆรวยๆ โชคดีครับ เฮงๆรวยๆนะครับลูกสวัสดีครับสวัสดีครับพี่จินดาสวัสดีครับพี่เบิ้มเฮงๆครับผม
ไม่ไรคุยกัน
ครับผมพี่ขอบคุณครับผมนี่เจ้าของชัดเจนเลยครับ เฮงเฮงรวยรวยครับผมพี่ยินดีด้วยยินดีด้วย โชคดีโชคดีโชคดีได้รถสวยๆไปใช้งาน โอ้โหโคตรสวยครับบอกแล้วครับ เนียนจัดคันนี้ไปไปอยู่กับพี่เบิ้มเนาะกับพี่จินดาแล้วก็น้องอันดาครับ ไปหาเงินหาทองไปเดินทางท่องเที่ยวให้โชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยนะครับโชคดีโชคดีโชคดี ก็ยังมีรถนะครับ แต่งรถซิ่งรถบ้านสวยๆนะครับผมผมเน้นคำว่าสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมรถผมไม่มีชน ไม่มีติดแก๊สนะผมถอดออกเอามาย้อมขายไม่มีนะครับรถที่กู๊ดคาร์รถซิ่งนะผมมันเป็นนโยบายของเรานะครับเราคัดแต่รถสวยๆเท่านั้นมาขายให้ลูกค้านะครับ อ่า ใครที่หารถสวยๆอยู่มาได้เลยผมกล้าท้าการันตีครับจบทุกท่านทุกคนแน่นอนครับ อีวงอีโวก็มีนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นรถบ้านรถแต่งนะครับผมสไตล์วัยรุ่นนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นรถสปอร์ตนะครับอ่านั่นนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูมาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง YouTube กู๊ดคาร์รถซิ่งด้วยนะครับผมแล้วก็เพจกู๊ดคาร์รถซิ่งด้วยนะครับ แล้วก็ใครต้องการซื้อต้องการขายต้องการแลกต้องการ turn เบอร์นี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับศูนย์ เก้า เก้า สี่ ห้า หก สอง สี่ ห้า ห้าครับ กู๊ดคาร์รถซิ่งแบบนี้เลยโอเคนะครับผมยินดีด้วยกับพี่เบิ้มพี่จินดาน้องอันดาแล้วก็ your family happy bye bye.